masala dosa อาหารขึ้นชื่อในอินเดีย โหพี่ ปาดแป้งซะเนียนกริบ อย่างกับกำลังทำถนนใหม่ให้กทม เอ๊ะ หรือพี่เคยทำงานโยธามาก่อน โอ้ย มันบดนี่โปะหนาเสมือนกาวดักหนู กัดเข้าไปนี่นะ ฟันโยกแทบครบปาก แต่คุ้มเพราะอร่อย โรยผักที โอ้โห นี่คือเวทีประกวดนางงามจักรวาลด้านผักครับท่านผู้ชม สีสันสดใสกว่ารถบัสอินเดียทั้งคันอีก อ้าว กรอบไหม กรอบดิ กรอบดังกรอบ จนข้างบ้านคิดว่าผมกำลังหักไม้พลอง กินแล้วกรอบกว่าข้าวเกรียบว่าวหน้า
อูมามิไหมล่ะ โอ้ยเผ็ดขนาดนี้กินไปกินมาเหมือนกำลังทำข้อสอบโอเน็ตที่ไม่มีเฉลยเลยครับ นี่อะไรครับพี่ น้ำจิ้มสามถ้วยนี่คืออะไร โหมด Easy Normal Hellfire ใช่ไหม ผมตักผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะพี่ โอ้โห เหงื่อออกหนักขนาดนี้ คือผมไม่ได้กินโดซ่าครับ ผมเหมือนเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตที่งานวัดมา masala dosa คืออาหารจานเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วรอดชีวิตออกมาได้ แต่ยังไงก็เถอะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะไปกินอีกอยู่ดี